สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดาวประกายพฤกษ์
วันนี้นะคะใบเฟิร์นกับบิวนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักแล้วก็สัมผัสนะคะ การทำงานของอาชีพอาชีพหนึ่งค่ะ ซึ่งเชื่อว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ คนนะคะคงจะต้องรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ จะต้องเจอกันเกือบทุกวันนะคะ เพียงแต่อาจจะไม่เคยเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงการทำงานของอาชีพนั้นนะคะ
ค่ะ แล้วเราจะไปกันยังไงดีล่ะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
It feels like we've been living in fast forward, another moment passing by.
นะคะเราก็มาถึงยังร้านที่เราจะมาทำการสัมภาษณ์เกี่ยวกับอาชีพที่เราต้องการนะคะ บริกรนั่นเองนะคะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวตามเข้าไปข้างในเลยนะคะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
The party's ending, but it's now or never. Nobody's going home tonight. Katy Perry's on replay, she's on replay. DJ got the floor to shake, the floor to shake. People going all the way, yeah, all the way. I'm still wide awake. I wanna stay up all night and jump around until we see the sun.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ตัวแทนนะคะ พนักงานจากทางร้านนะคะ มาร่วมในการสัมภาษณ์นั่นก็คือพี่ปูนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปู สวัสดีค่ะ ค่ะ
I wanna stay up all night and
ค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะ ที่จะถามเกี่ยวกับพี่เลยนั่นก็คือถามว่าหน้าที่ที่พี่ได้รับผิดชอบในร้านนี้เนี่ยคืออะไรอะคะ
A girl and tell her she's the one. Hold on to the feeling and don't let it go.
พนักงานเสิร์ฟที่ดีก็จะต้องมีบุคลิกภาพที่ดีก็คือเวลาลูกค้าเดินเข้ามาแล้วอ่ะเขามีความรู้สึกว่า โอเคในเรื่องของ เสื้อผ้าหน้าผมสะอาด แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส อาชีพของการเป็นพนักงานบริการ เป็นอาชีพที่ท้าทายและเป็นอาชีพที่จะต้องแก้ปัญหาทุกวัน มีเยอะมาก แล้วก็โดยปกตินี่จะเป็นเรื่องของการดื่ม จริงๆแล้วพี่จบปริญญาตรีแล้วก็ครอบครัวพี่ก็ส่วนมากรับราชการ แต่พี่มาชอบตรงนี้มันเป็นอาชีพที่ท้าทายมาก คือหนึ่ง ท้าทายในเรื่องของมันเป็นศูนย์รวมความรู้ทั้งหมดทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์ศาสตร์นั่นก็คือคุณต้องมีความรู้ในเรื่องของ อาหารเครื่องดื่ม สังคมจิตวิทยา แล้วก็ภาษา และอีกเรื่องหลังจากเป็นศิลป์ก็คือเวลาเราเสิร์ฟ ไม่ว่าจะเป็นยกจานยกแก้วหรือเวลาการที่เรา เด็กมาเสิร์ฟรินอาหารหรือเติมไวน์รินไวน์เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของความสวยงาม แล้วก็มันจะทำให้มุมมองของเราอะกว้างขึ้นมันจะเป็นการพบปะลูกค้าโดยอัตโนมัติและอีกเรื่องหนึ่งก็คือภาษีสังคมมันน้อยสำหรับตัวพี่นะคะแล้วก็ต่อไปก็คือเรื่องของการแต่งกาย เพราะฉะนั้น พี่ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปซื้อเสื้อผ้าแพงๆเพราะในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราหยุดแค่วันเดียว เรามียูนิฟอร์มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปไขว่คว้าในสิ่งที่มัน เกินจำเป็น โดยปกติสังคมไทยเป็นสังคมที่ไม่ค่อยจะยอมรับในเรื่องของการเป็นพนักงานบริการนะคะก็คือ ใครก็ได้ใครก็เสิร์ฟแต่หารู้ไหมว่าคือ คนที่เป็นพนักงานบริการจริงๆแล้ว ต้องเรียนรู้อะไรพี่ก็คาดหวังไว้ว่าอยากจะให้คนไทยหรือว่าคนที่ดูที่ชมอยู่เนี่ยมองใหม่ว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดมันไม่ได้แบบต่ำหรือว่าเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยหรืออะไรยังไง
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปูมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอต้อนรับพี่ฟิวเข้าสู่รายการนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวั
ะ
ะ
สดีครับ
ค่ะอยากจะให้พี่เล่าถึงการทำงานที่ร้านแห่งนี้ค่ะว่าทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ทำหน้าที่ก็คือดูแลเกือบทุกอย่าง
We've got a bit of love hate. You take me to the edge, then you hit the brakes.
ปัญหาสุขภาพก็คือถ้าปัญหาสุขภาพเกี่ยวด้านเสิร์ฟคงไม่มีเกี่ยวเรื่องแรงงานเลยเพราะว่า restaurant ที่เปิดหรือภัตตาคารที่เปิดเนี่ยคือบรรยากาศมันต้องใสสะอาด
I say it's over one day.
เดินถามว่าเดินมากไหมก็คือเดินมากจริงๆคือเดินประมาณ8ชั่วโมงเมื่อยนิดหน่อยแต่ว่าถ้าทำไปนานๆแล้วคงรับได้นะครับเพราะเราจะมีให้พนักงาน บางเวลาเนี่ยไปเบรก อย่างช่วงดินเนอร์คือเราไม่ปล่อยให้ทำงาน5ชั่วโมงเลยโดยไม่เบรกนะเราจะแบ่งเป็น2ช่วง ทำงานไปสัก3ชั่วโมงอะไรบ้างแต่พัก
Crawling back, begging you to stay. We make up and we break.
พนักงานซึมเศร้าอะผมว่าอาจจะเป็นเรื่อง ส่วนตัวอะไรเสียมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเพราะว่าสิ่งที่เราพนักงานเสิร์ฟเนี่ยคือเราเสิร์ฟทั้งอาหาร และเครื่องดื่มเพราะฉะนั้นเครื่องดื่มมันก็พูดง่ายๆคือประทับใจรสชาติดีส่วนอาหารทานแล้วอร่อยมันก็โอเค
We're like nah, nah, nah.
ความเครียดถ้าเราเครียดมาจากข้างนอกเนี่ยก็คือเราต้อง มีการ train พนักงานคือเราต้องเก็บเรื่องส่วนตัวเนี่ยเอาไปไว้เก็บไว้ก่อนแล้วเก็บเข้าใส่กระเป๋า
And we're like yeah, yeah, yeah.
คือเราต้องใจเย็นแล้วก็แจกแจงเกี่ยวกับว่าสิ่งที่ลูกค้าไม่เข้าใจหรือไม่รู้อะไรยังไง เราก็ต้องค่อยๆคุยกับเขา
แล้วทางร้านนี้มีการช่วยผ่อนคลายความเครียดเช่นการเปิดเพลงนี้คิดว่าช่วยไหมคะ
ช่วยครับเพราะว่าเพลงเนี่ยส่วนใหญ่แต่ละร้านก็ต้องเปิดเพลงที่แบบเป็นสไตล์ของเพลงแล้วก็คนทันสมัย ส่วนใหญ่จะเพิ่มไม่เครียด
No, we can't make up our minds.
อาชีพเหรออาชีพนี้คือเป็นอาชีพอีก บริการอีกประเภทหนึ่งเหมือนกับคุณได้คนที่ปรึกษาว่าคุณจะดื่มอะไรจะทานอะไรยังไงดีอย่างน้อยๆคุณมีที่ปรึกษาแล้ว
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ทิวมากนะคะที่สละเวลามาให้กับพวกเราให้ข้อมูลดีๆขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
You think I'm pretty without any makeup.
ตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กับผู้จัดการของร้าน Lemon Cello แล้วนะคะ คือพี่โกค่ะ สวัสดีค่ะพี่โก
สวัสดีค่ะ
When you think I'm funny, when I tell the punch.
ทราบไหมคะมีพนักงานในร้านมี การเจ็บป่วยบ่อยมาก
การเจ็บป่วยเหรอครับก็จะมีเรื่องการเป็นไข้เป็นหวัดอะไรปกตินะฮะก็ไม่มากเท่าไหร่ อุบัติเหตุก็ไม่สูง ครับ
แล้วมีความเครียดจากการทำงานเกิดขึ้นไหม
ความเครียดเหรอฮะจากการทำงาน คือจริงๆแล้ว ก็น่าจะมีบ้างนิดหน่อยแต่เราต้อง มีทัศนคติที่ดี ต่ออาชีพนี้ถ้ามีปัญหากับลูกค้าพนักงานนะฮะก็ทางผมที่เป็นผู้จัดการก็จะเข้าไปเคลียร์ปัญหาให้
ในเรื่องของสุขภาพนี่มีสวัสดิการอะไรที่ให้กับพนักงานบ้าง
ก็บริษัทก็จะมี ประกันสังคมปกติ
ที่ในฐานะที่เป็นผู้จัดการของร้านนะคะมีความคาดหวังในการทำงานของพนักงานในร้านยังไงบ้างคะ
คาดหวังให้เขาทำงานให้ประสบผลสำเร็จตำแหน่งบาร์ต้องทำ ในตำแหน่งบาร์ให้ดี ไม่มีข้อผิดพลาด
I know you get me, so I let my walls.
ก็จริงๆแล้วอาชีพบริกรเนี่ยหรืออาชีพพนักงานเสิร์ฟตามร้านอาหารเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับ เราก็จะรู้สึกภูมิใจ ภาคภูมิใจที่ทำให้ ลูกค้าเนี่ยมีความสุขในการรับประทานอาหารอย่าไปดูถูกงานที่เราทำครับถ้าเราไม่ดูถูกเรานะ คนอื่นเขาก็จะไม่ดูถูกเราด้วยครับ
ก็วันนี้นะคะขอขอบคุณพี่โกมากนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะขอบคุณค่ะ
Let's go all the way.
เพื่อที่จะเข้าใจถึงอาชีพนี้จริงๆนะคะ วันนี้บิวเนี่ยก็ยอมนะคะที่จะมาเป็นพนักงานบริการนะคะแล้วเราจะไปรับออเดอร์จากลูกค้ากันจริงๆเดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ
We can dance.
สวัสดีค่ะ ร้านเลมอนเชโลยินดีต้อนรับค่ะ นี่คือเมนูนะคะจากทางร้านเชิญดูได้เลยนะคะ
You make me feel like I'm living a
ไม่ทราบว่าจะสั่งอะไรกันเหรอคะ
มีข้าวไข่เจียวไหม
ข้าวไข่เจียวไม่มีค่ะทางร้านเราเป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ
อะไรแค่มื้อง่ายๆอย่างนี้หาทำไม่ได้เหรอ ไข่เจียวหาไม่ได้ ไข่อะ
ถ้าจะสั่งอาหารนี้นะจะมากินร้านอาหารนี้ คลาสต่ำๆเฮ้ย ไม่ได้สิ ลูกค้าคือพระเจ้า อดทนอดทน ทางร้านเราไม่มีอาหาร
งั้นผมขออินซาลาต้าซิซารี่นะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
แล้วเครื่องดื่มรับอะไรดีคะ
ก็คุณนี้คงจะกินน้ำเยอะไปแล้วแหละอย่าง พอแล้วล่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวทางเราจะมาเสิร์ฟให้อย่างดีเลยค่ะขอบคุณมากค่ะขออนุญาตเก็บเมนูนะคะ
เออพนักงานที่นี่เขาก็ดีเนาะอัธยาศัยดียิ้มแย้มน่ารักผมชอบพี่นะคุณว่าไหม
ค่ะก็หวังว่านะคะท่านผู้ชมทุกท่านคงจะมีมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับอาชีพบริกรมากขึ้นนะคะและที่สำคัญก็คือเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนที่ทำอาชีพบริกรนะคะก็อยากจะฝากให้ท่านผู้ชมนะคะต่อไปก็ถ้าไปรับบริการจากบริกรที่ไหนนะคะก็ทำตัวเป็นลูกค้าที่ดีนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้รายการดาว
ประกายพฤกษ์
ประกายพฤกษ์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
I'm living a teenage dream. The way you turn me on, I can't sleep. Let's run away and don't ever look back. Don't ever look back. My heart stops when you look at me. Just one touch. Now, baby, I believe this.